1 ไป ไปเลยไปเลยไปเลย let's go ขึ้นมันอืดเลยรถ เดี๋ยวหน่อยวะ แรงกันใช่ไหมแรงกันนะรีโวรอบนี้เข้าไป เฮ้ยตำรวจมันจับว่ะตำรวจมันไล่จับว่ะ โอ้ยแต่ไอ้คันนั้นแม่งแรงจริงว่ะ มาเดี๋ยว ไล่แน่รอบนี้ไล่ขอเนี่ยรอบนี้ขอไล่หน่อย ไปทำรอบมาใหม่ ไล่เข้าวะเนี่ยเฮ้ยไล่เข้าแล้ว1,000ว่ะ เดี๋ยวถอนคันเร่งแป๊บนึง เดี๋ยวข้างหน้ามีนะโอ้โหข้างหน้าแม่งเกาะกลุ่มไป3 คันว่ะ3 คันนี้แรงจริง ไอ้มีแม็กคาเรนเนี่ย คันนี้โดนไล่แล้วคันนี้โดนไล่แล้ว ตำรวจโหตำรวจเดี๋ยวแม่งจับอีก จับทันนะจับไม่ทัน จับไม่ทัน3 คันนี้แรงจริงเนี่ยที่มันเข้าเนี่ยน้ำเงินแล้วก็น้ำเงินเข้มแล้วก็ สีแดงเนี่ย นี่รีโวคันนี้รอบเกือบ600นะทุกคน600ได้อะ ไอคันไหนวะ ใครเข้าที่หนึ่งวะ ฮะ ใครเข้าคันแรก ไหนใครเข้าไหนเข้าใครเข้าคันแรก ใครพิมพ์ รีโว414ก่อนคนนั้นลุงแจกไปเลย414เดี๋ยวเขียนผิด พิมพ์รีโว414ก่อนแจกเลย โอ้โหอย่างไว ไป หนึ่ง ไปแล้วโอ้โหแรงแรงกันจังแรงแรงกันจัง ไอ้แม็ก โคตรแรงเลย โอ้โหเกาะกลุ่มกันไปเกาะกลุ่มกันไป เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน มา โอ้ข้างหน้าแม่งแรงจริงว่ะ อ่ะดิโดนดิอ่ะดิ โดนรีโวกินอ่ะโอ้ยแม็กคาเรนคันนี้แรงจริงว่ะ แม่งได้ปลายว่ะโอ้โห โอ้แม่ง โอ้ โหตามไม่ทันเลยโอ้ข้างหน้าแม่งสีเงินสีเงินสีเงินคันแรกเกาะกลุ่มอยู่เอ้ยน้ำมันหมดโอ้ยน้ำมันหมดเลยตอนนี้ มาที่สามที่สี่วะลุงชาโร่ เกาะกลุ่มอยู่เกาะกลุ่มอยู่เอ้ยรถสายรถสาย โอ้ข้างหน้าสามสี่คันนี้แม่งแรงจริงว่ะแม่งทิ้งไปเลยทิ้งที่สามที่สี่ไปเลย สามคันเนี้ยน้ำเงินเข้มกับน้ำเงินอ่อนแล้วก็แดงเนี่ยแมคคาเรนอ่ะแมคคาเรนมันได้ปลายอ่ะ แมคคาเรนมันได้ปลายมันไล่เก็บไงแมคคาเรนคันแรกอ่ะ เฮ้ยแมคคาเรนแรงจริงว่ะ เฮ้ยแมคคาเรนแรงจริงว่ะ ลุงเข้าที่สาม ลุงเข้าที่สาม คาเรนแรงจริง เก้าจริง เอาอีกรอบนึงเอา ลองไล่ดูสิ แมคคาเรนแม่งแรงจริง ไอยอมไปสามคันหน้าแรงจริงเอ้ยเดี๋ยวรีโวที่ให้ไปโคตรแรงเลยรีโวที่ให้ไปโอ้โหรีโวที่ให้ไปออกตัวก่อนแต่ว่าโดนกินโอ้โหรีโวที่ให้ไป โอ้โหรีโวที่แจกไปครับคันสีเขียว โดนแดก <laughs> รอบมันตัดทุกคนรอบมันตัดมันออกตัวดีจริงเฮ้ยเดี๋ยวลุงมาว่ะลุงมาว่ะ ลุงมาว่ะรอบนี้ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหสามคันหน้านี่แม่งแรงจริงว่ะ เฮ้ยสีดำมาจากไหนวะ เฮ้ยสีดำมันแรงจริงหรือมันออกตัวก่อนวะ สีดำอ่ะ ข้างหลังมีใครปะ รถชน ข้างหลังไม่มีคน ไป let's go รีโวสีแดง จะถูกจะแพงก็สีแดงไว้ก่อนโหดูดิสามคันสี่คันเนี่ยสีดำเข้าก่อน สีดำมันออกตัวก่อนปะวะทำไมมัน ปึ๊บ ครับ ออกไปทำรถก่อนทุกคน ทำรถรุ่นอะไรดีเดี๋ยว มันไส้รอบนี้เราเอารถรุ่นอะไรมา รถรุ่นแบบแปลกๆมาทำดูนะทุกคน มาทำเป็นสเต็ป414นะ ได้ข่าวมาว่ารุ่นนี้มันแรงนะทุกคน เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว รุ่นไหนวะ หาก่อน ได้ข่าวมาว่ารุ่นนี้มันแรงเฮ้ยเดี๋ยว เอา ไอ้รุ่นเนี้ยมันแรงนะทุกคนจริงๆแล้ว ไอ้ซูบารุเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำเป็นรอบ 1,600ดูทุกคนมันจะทำได้ปะ270นะรถคันนี้มันเคยแรงนะรอบ 1,600เดี๋ยวมาทำรอบ414ก็ได้รอบ414เดี๋ยวมาทำรอบ414ดูนะ270 270คือรอบมันอะคันนี้รอบมันได้นะทุกคน อ่ะหาไป270คือคันนี้รอบมันได้มันต้องทำรอบหนัก ลองทำรอบ 1,645ดูสิ มันจะได้ปะ อันนี้ค้นหานานจัง รอบ 1,600นะ 1,600รอบ 1,600 1,645แล้วก็ 1,800เป็นรอบใหญ่เหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นรอบ 8,000 แล้วก็450 450เปลี่ยนเป็น2245นะคุณ แล้วก็ 3,000 เปลี่ยนเป็น 7,000 7998ลองดูดิ reset ไป อ่ะดูดิรอบนี้มันจะวิ่งขนาดไหน ยางกลางแล้วกัน คันนี้มันเกียร์มันยาวนะทุกคน รอบมันสูงอ่ะเข้าใจปะรอบมันแบบ รอบมันไกล reset แล้วก็ เอา สัก2 จุดกว่าก็พอ 2.2 นะ ลองดูดิรอบแบบนี้ปรับแค่นี้ก็พอแล้วไม่ปรับเยอะนะทุกคน หมอบหมอบหน่อย ล้อยื่นๆหน่อยโอเค แล้วก็ขอเป็นสี อะไรดี สีออกสีชมพูแล้วกัน สีออกม่วงๆแล้วกันทุกคนเนี่ย สวยดี มันดูซิ่งๆดี แล้วก็ใส่ล้อเลย ล้ออะไรดีวะ ไอ้รถรุ่นนี้มันต้องล้อแบบเท่ๆนะ ล้อนี้มันก็ไม่เข้าอ่ะเข้าปะก็เข้าอยู่ ล้อรุ่นนี้มันเข้าทุกรุ่นนะ เดี๋ยว เปลี่ยน ลุงอยากจะแจกนะแต่แบบ ทำไมเข้ามากันไม่ได้อ่ะ ล้อเท่แล้ว ใส่ชุดแต่งหน่อยไหม รถรุ่นนี้ต้องมีชุดแต่งสักหน่อยนะ มันถึงจะเท่ นี่แหละ ไม่รู้จะแต่งอะไร ตัวนี้มันเป็นชุดแต่งแบบเสียเงินแบบเงินเติมนะทุกคน กล่องเดียว โอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่าว่ามันแรงแค่ไหน Let's go มาเข้ามาลองเลยรุ่นนี้มันจะออกตัวแบบ โอ้โหรอบโอ้รอบแม่งไป โอ้รอบแม่งไปว่ะ อุ้ยรอบแม่งได้ว่ะโอ้รอบมาว่ะ โอ้รอบมาจริง นี่ขนาดเกียร์ 4เนี่ย เกียร์ 5ดูรอบจะตัดป่ะ อุ้ยได้ มาทีนี้ลุงเอารถแรงมาแล้ว ไหนหมดแล้ว 5 4 3 2 1 ไป เดี๋ยวดูที่ใครจะดันโลมา ดันโลมานะพอลุงบอกว่าไปมันก็ออกตัวกันมานะ มายังมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โห เนี่ยพอเนี่ย ไม่ต้องพิมพ์เลย พอพิมพ์5 4 3 2 1ไปมันออกตัวกันมาแบบไวมาก เดี๋ยวเจอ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 ไอ้แมคคาเรนเนี่ยคันนั้นน่ะแรงๆอ่ะ แรงจริงใช่ไหม เดี๋ยวลุงจัดให้ ผมอ่ะโอ้รีโวมันแรกทำไม จับทำไม อย่าไล่จับเพื่อนดิ อย่าไล่จับเพื่อนดิเออหุ้ยใครมาคันแรกวะสีแดงอ่ะไอ้รถสีแดงอ่ะ แม่งแรงจริง เนี่ยไอ้พวกนี้มันยังมาไม่ถึงเลย แมคคาเรนแรงจริงอ่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ แรงจริงใช่ป่ะ ใช่ป่ะแรงจริงใช่ป่ะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ669แรงจริงเหรอเดี๋ยวเจอ แรงใช่ป่ะเดี๋ยวเจอแรงจริง
คันดำแลกกันเปล่าคันดำ
เดี๋ยวเจอแน่ไอ้พวกคาเดี๋ยวเจอแน่ แรงจริงเหรอแรงจริงเหรอรู้สึกว่าแรงเหรอ เดี๋ยวรอบนี้ได้รู้แน่เดี๋ยวรอบนี้ได้รู้แน่แรงแรงไม่แรงอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ได้รู้ไม่แรงอ่ะ
ชาโด
เดี๋ยวรอบนี้ได้รู้แรงไม่แรงอ่ะ
ลุงอ่ะ
อะไรนะ
ลุงรถสีอะไรอ่ะ
รถสีชมพู ลุงชอบสีชมพู
ผมอยากได้
ลุงชอบสีชมพู พร้อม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 
ผมไม่พร้อมผมจะไปกับ
ไอ้รถคันนั้นน่ะจะจอดขวางดิ เข้าที่ดิเข้าที่ดิ พร้อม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 นะ รอนับ 5 4 3 2 1ไป โคตรอืดอะออกตัวบอกเลยตอนนี้ แต่บอกเลยว่าอาจจะแรงปลายนะ ดูดิ จะอืดขนาดไหนใครจี้ตูดวะ แต่คันแรกวิ่งไปแล้วสีแดง สีแดงมันออกตัวอืดนะแต่แม่งแรงรถสะบัดรถสะบัดเอ้ยรถสะบัดได้ไง เดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมรถสะบัดวะ เอาชิบหาย เอ้า โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยรถสะบัด กำลังดันดีๆเลยโอ้โห รถเป็นไรไม่รู้ทุกคนมันรอบมันสะบัด เขาวิ่งได้500อ่ะ เกียร์5ปะ รอบมันสุดว่ะ แล้วหมดแค่นี้ แต่ก็ได้อยู่นะมันได้เรื่อยๆอ่ะไอ้รุ่นนี้มันได้เรื่อยๆมันไปเรื่อยๆนะ รอบมันไปไม่สุด ไอ้ที่สองรุ่นอะไรวะ
ผมอยากไปดูแล้ว ลุง
ใครยังไม่มีรถแรง
ไปครับ
นาวิกยังไม่มีรถแรงขายรถให้เป็นบาท กดรับสิ5 4 3 2 1ไป ไปเลยไปเลยไปเลย let's go ซิ่งอย่างอื่นเลยรถ สีชมพู เด่นจัด สีนี้มันเด่นดีนะ แป๊บลุง ขับดีๆขับดีๆ ขับดีๆขับแล้วโอ้โหดู แรงไม่แรงก็ดูเดี๋ยวดูข้างหลังดู ฝุ่น ดูล้อที่มันฟรี ดูล้อที่มันฟรีดูล้อที่มันฟรี สะบัดรถสูดไม่ได้รถ เรียบร้อย รถสูดสะบัด รถสะบัดเรียบร้อยรถสะบัดเรียบร้อย